สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 11 กันยายนปี 2566 นะครับผมก็มี 2 เรื่องสั้นๆนะครับวันนี้มาอัปเดตกันนะครับเรื่องแรกครับผมวันพรุ่งนี้นะครับทางด้านของคลังแจ้งพร้อมนะครับสำหรับในเรื่องของการโอนเงินผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับผมก็ต้องบอกว่าถ้าได้รับสูงสุด600 บาทเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวมาเช็คกันนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องที่2นะครับผมเรามีวิธีการตรวจสอบหรือว่าเช็คสำหรับสิทธิบัตรทองนะครับด้วยกันเนี่ย4ช่องทางเดี๋ยวเรามารวบรวมแล้วก็อัปเดตกันในวันนี้นะสั้นๆให้กับท่านได้รับทราบกันนะครับเริ่มจากในส่วนของกรมบัญชีกลางนะครับแจ้งตารางที่เคยอัปเดตไปแล้วนะครับก็เตือนกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับนะเป็นเงินสงเคราะห์ เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนนะครับเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งนะครับเขามีกำหนดนะครับแบ่งปันก็คือว่าในเรื่องของการจ่ายเนี่ยนะครับก็เป็น100บาทนะครับต่อเดือนระยะเวลา6เดือนนะครับตั้งแต่เมษาถึงเดือนกันยายนปี 2566 ซึ่งกำหนดดังต่อไปนี้นะครับสิ่งที่เขาให้ตารางมานะครับผมทุกท่านอาจจะต้องเช็คกันนิดนึงนะครับสำหรับในส่วนของตารางเนี่ยเขาก็แบ่งนะครับเป็นในเรื่องของวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ในเรื่องของการรับสิทธิ์นะว่าสูงสุดเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่า6เดือนนะจำนวนก็คือ600บาทนะครับแล้วก็มีในเรื่องของระบุนะครับผมว่าในช่วงของการเกิดในช่วงดังกล่าวนี้นะครับผมจะมีการโอนเข้าให้นะช่วงวันไหนอย่างไรนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขที่รองรับเกี่ยวกับสิทธิ์ก็คือว่าจะเช็คในเรื่องของรอบวันที่ยืนยันตัวตนนะครับผมที่เราไปทางธนาคารถูกไหมครับแล้วก็ยืนยันตัวตนก่อนที่จะผ่านด่านที่3ก็คือตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่านะครับทางด้านของผู้สูงอายุเนี่ยไปผูกบัญชีพร้อมเพย์เสร็จภายในรอบไหนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัปเดตกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยตัวอย่างนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของตารางด้านบนระบุอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดก่อน1เมษายนปี 2506นะครับอันนี้จะได้รับ6เดือนนะก็คือ600บาทเกิดระหว่างวันที่1ถึง30เมษายนปี 2506นะครับอันนี้ได้รับ5เดือนเนาะนะฮะ500บาทนะครับก็ไล่เรียงแบบนี้มานะครับหรือจะเป็นนะครับเกิดระหว่างวันที่1ถึง31พฤษภาคมปี 2506นะครับก็จะได้รับ4เดือนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ตรวจสอบด่านแรกนะครับ ทีนี้ไฮไลท์สำคัญที่จะบอกก็คือว่าเริ่มโอนวันแรกก็คือวันพรุ่งนี้คือ12กันยายนเนี่ยนะครับผมเขาก็มีระบุนะครับนะในรอบของเดือนจ่ายนะเขามีจ่ายเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา เรามาดูในเรื่องของรอบเดือนนะครับกันยานะครับก็คือเดือนนี้นะครับก็แบ่งเป็นนะครับในระดับของวันเดือนปีเกิดเช่นเดียวกันกรณีเกิดก่อน1มกราคมปี 2494นะครับกรณีเกิดระหว่าง1มกราคมปี 2494 ถึง 31 ธันวาคมปี 2500 นะครับเกิดระหว่างที่ 1 มกราคมปี 2501 ถึง 31 สิงหาคมปี 2506 นะครับถ้าอยู่ในรอบดังกล่าวนี้มาเช็คกันครับว่าวันที่เรายืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 สิงหาคมหรือไม่แล้วก็ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับภายในวันที่ 7 กันยายนหรือเปล่าถ้าตรงตามเงื่อนไขทั้งในเรื่องของการยืนยันตัวตนและก็วันที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก็จะมีการโอนเงินตามลำดับนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับที่เราเกิดตรงนี้นะครับก็แน่นอนครับว่าจะเป็นวันที่ 12 กันยายนปี 2566 นะครับถ้าตามรอบเกิดตามนี้ก็สูงสุด 600 บาทนะทุกท่านนะครับวันที่ 13 มีการโอนเหมือนกันแล้วก็ 14 มีการโอนเหมือนกันในรอบของกันยายนก็คือ 3 รอบ 12 13 14 กันยายนนั่นเองนะครับผมแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับเรื่องแรกนะครับหรือถ้าท่านอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับก็โทรได้ที่ call center 02 270 6400 นั่นเองนะครับผมนี่แจ้งกันในเรื่องแรกหรือว่าเรื่องที่1นะครับมาดูต่อเรื่องที่2ครับผมในเรื่องของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขามีระบุนะครับให้กับทุกท่านที่ได้รับสิทธิ์นะมี4ช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์รักษาพยาบาลที่เรียกว่าบัตรทองนั่นเองนะครับผมนะท่านอยากจะตรวจสอบสิทธิ์อยู่หลายท่านก็อาจจะไม่เคยใช้สิทธิ์อันนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าอยากจะเช็คนึงว่าเรายังมีสิทธิ์อยู่ไหมนะครับผมก็ไม่ยากครับ4วิธีการนะครับเริ่มจากวิธีการที่1ก็คือท่านสามารถโทรสายด่วนสปสช.นะครับ1330นะครับแล้วก็กด2นะแล้วก็ตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักแล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ก็รอเจ้าหน้าที่นะครับทำการตรวจสอบแล้วก็แบ่งปันนะครับในเรื่องของวิธีการย้ำอีกครั้งหนึ่งครับวิธีที่1ครับ วิธีที่1ก็คือโทรสายด่วนสปสช.นะครับเบอร์1330แล้วตามด้วยกด2นะครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะครับแล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะนี่คือกระบวนการขั้นตอนที่1นะครับ นี่คือช่องทางที่1นะครับช่องทางที่2ครับผมท่านสามารถที่จะเข้าสู่ www.nhso.go.th นะครับผมก็เข้าไปนะครับแล้วก็เลือกการตรวจสอบสิทธิ์อันนี้ก็เป็นช่องทางที่2ที่สามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ได้เช่นเดียวกันนะครับช่องทางที่3ครับอันนี้เป็นผ่านแอปพลิเคชันนะครับสปสช.เลยนะครับทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับแล้วก็เลือกนะครับในเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์ตนเองได้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็สะดวกอีกแบบหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันนะครับหรือนะครับช่องทางสุดท้ายช่องทางที่4นะครับก็คือผ่าน LINE สปสช.ซึ่งนะครับท่านสามารถ add ID นะครับก็คือ @nhso นะครับหรือว่าสแกน QR code นะครับผมนะตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เมื่อสแกนเข้าไปนะครับแอดเป็นเพื่อนแล้วก็สามารถเลือกเมนูตรวจสอบสิทธิ์ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็น 4 ช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์รักษาพยาบาลบัตรทองว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์แบบไหนอย่างไรนะครับผมอันนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับก็เดี๋ยวดูครับผมนะในเรื่องของคณะรัฐมนตรีเขามีชงเรื่องนี้ด้วยนะว่าจะมีการยกระดับในส่วนของบัตรทองเพิ่มเติมด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามข้อมูลกันเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะโทรสอบถามสายด่วนได้เช่นเดียวกันนะครับ1330นะที่เป็นสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั่นเองนะครับผมราย ID ต่างๆก็ตามนี้ที่แบ่งปันไปนะครับผมเอาละวันนี้2เรื่องครับผมอัปเดตกันสั้นๆให้กับทุกท่านได้รับทราบถึงความคืบหน้าที่จะเกิดขึ้นสำหรับสิทธิสวัสดิการต่างๆนะครับผมนะก็เดี๋ยวไงมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมเดี๋ยวนำกลับมาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับทราบแล้วก็ไม่ตกเทรนนะครับพร้อมที่จะเตรียมพร้อมต่อการรับสิทธิ์ต่างๆอย่างแน่นอนครับผมนะรวดเร็วทันใจแน่นะครับผมติดตามช่องของเราไว้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ